สามัคคีเภทคำฉันท์
นายชิต บุรทัต นายชิตมีความสนใจการอ่านเขียน และมีความเชี่ยวชาญในภาษาไทย มีความรู้ภาษาบาลีและยังฝึกฝนภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ และเริ่มการประพันธ์เมื่ออายุได้ 18 ปี
วิกฤตการณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เช่น สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กบฏ ร.ศ. 130 ประกอบกับคนไทยในสมัยนั้นได้รับการศึกษามากขึ้น ทำให้เกิดแนวคิดเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองที่หลากหลาย
จึงส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของบ้านเมือง ทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว มักเกิดความนิยมแต่งวรรณคดีปลุกใจให้รักชาติ สามัคคีเภทคำฉันท์ก็เป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งที่มุ่งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความสามัคคี การรวมกันเป็นหมู่คณะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สามัคคีเภทคำฉันท์จึงถือเป็นวรรณคดีที่มีเนื้อหาเป็นคติสอนใจ
ข้อคิด 1. ประเทศชาติที่มีพระมหากษัตริย์เข้มแข็ง ย่อมเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง 2. เมื่อประสบปัญหาในชีวิต หากเรารู้จักใช้สติในการแก้ปัญหา ก็จะทำให้ปัญหาคลี่คลายลงได้ 3. กำลังใจ คือสิ่งที่จะทำให้ผู้ที่ยามท้อแท้และหมดหวัง กลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง
คุณค่าด้านเนื้อหา คำประพันธ์ ส่วนแรกเป็นโคลงสี่สุภาพจำนวน 7 บท อินทรวิเชียรฉันท์ 11 จำนวน 4 บท ส่วนที่องค์อินทรวิเชียรฉันท์ 11 จำนวน 26 บท
คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ มีการใช้ภาพพจน์ต่างๆ ทั้งอุปมา อุปลักษณ์ อรรถธาตุ และอื่นๆ มีการเล่นสัมผัสผสมนอก และการเล่นสัมผัสสระอักขระ และการเล่นคำซ้ำ มีการใช้ฉันท์หลายรูปแบบ
คุณค่าด้านสังคม ปลูกฝังคนในชาติให้รักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานในวันข้างหน้า และให้เห็นความเชื่อของคนในอดีตค่ะ